หม้อน้ำ
เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็เจริญพร
หม้อน้ำเช็คดิ
กับโยมทุกคนด้วยแล้วกัน วันนี้ ก็จะอธิบายเรื่องเครื่องยนต์สอนน้องๆสามเณรนะครับ
ยกขึ้นอีกอ่ะใส่
โดยมีอาจารย์พระมหานะครับว่า
นี่โกง
หลักการทำงานของเครื่องยนต์เป็นอย่างไร แล้วก็การที่เราจะใช้งานเครื่องยนต์เนี่ย ให้น้องๆเขาได้ศึกษาตั้งแต่เด็กๆครับ เขาจะได้มีความรู้ครับ
อ่ะ อันนี้นะ
เดี๋ยวให้อาจารย์มหาเนี่ยอธิบายให้ฟังดูว่าการทำงานเครื่องยนต์ทำงานแบบไหน
ไม่เอา
และเวลาจะตรวจเช็คเครื่องยนต์แบบขั้นพื้นฐานเนี่ยทำอย่างไร เดี๋ยวก็
อ้าวเด็กๆดูก่อนเด้อ
ให้อาจารย์มหา ทำนะครับ
ฟังฟังฟัง
อ่านะครับอ่า
เด็กๆฟังนะ อันดับแรก เราดู เครื่องยนต์เนี่ย นะ เวลาจะสตาร์ทเครื่อง
รถน้ำมันเครื่องไม่เป็น
เวลาจะสตาร์ทเครื่อง เราต้องเช็คตรงไหนก่อน อันนี้รู้ไหมต้องเช็คตรงไหนก่อน
หม้อน้ำ
อ่าเช็คหม้อน้ำอ่าหม้อน้ำอ่าเช็คอะไรอีก
หม้อน้ำหม้อน้ำ มันเครื่อง
น้ำมัน
น้ำมันเครื่อง
เครื่อง
เครื่อง
อะไรอีก
น้ำมันเบรก
น้ำมันเบรกมันเบรก
น้ำมันเบรกน้ำมันเบรกอยู่ตรงไหน นี่เอ่อน้ำมัน power
อืมตรงนั้นไหม
เออนี่น้ำมัน power ใช่ เอาละทีนี้อันดับแรกเราต้องบอกว่า คนที่จะสตาร์ทเครื่องรถยนต์ทุกคัน
อาจารย์ไม่
ต้องเปิดฝากระโปรงก่อน ต้องเปิดฝากระโปรงก่อน เปิดมาปุ๊บ เช็คอะไรเป็นอันดับแรก
หม้อน้ำ
หม้อน้ำ
อ่าเปิดมาน้ำดูดิ
หม้อน้ำเปิดแล้ว
มีน้ำไหม เปิดดูดิ เปิดดูดิ มีน้ำไหม อ่า ยกขึ้น
ขอผ้าหน่อยหนึ่ง
อ่า
เอฟ
มีน้ำไหม
มีน้ำหน่อยหนึ่งอันน้ำ
อ้าวมีน้ำ
มีน้ำ
เอาละ
กดกดนะปิดไม่ได้ ต้องกดครับเนน
น้ำมันเครื่อง
อืม
เอ้ยเออเฮ้ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืมอย่าไปตี
แบงค์
อย่าไปตี มันไม่ใช่ของที่จะต้องตี
ไหน
วิธีปิดวิธีปิดนี่
ไม่ได้
เราต้องหมุนทางนั้นแล้วก็กดหน่อยเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องกดเข้าไปก่อน แล้วก็หมุน นี่ อย่าไปตีตีแล้วเดี๋ยวฝาเสีย
น้ำมันเครื่อง
เสียปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ฝารั่ว พอรั่ว น้ำมันก็จะออกหมด พอออกหมด ฝาก็จะโกง เข้าใจไหม ฝาก็จะโกง เข้าใจไหม
ไม่ใช่ครับ
อ่า เมื่อเช็คน้ำแล้ว น้ำมีแล้ว อ่า
น้ำมันเครื่อง
มีน้ำอันดับที่สองคือ
น้ำมันเครื่อง
มันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง อ้าว ถอดมันมา ถอดมา
มี
ถอดมา
เช็ดออกก่อน
มีไหมเอาทิชชู่ ทิชชู่ ทิชชู่ เปิดเอาทิชชู่ อ่า เปิดเอาทิชชู่ เดี๋ยวก่อน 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 ฟังภาษาไทยรู้เรื่อง เนนฟังรู้เรื่อง เดี๋ยวก่อนก็คือเดี๋ยวก่อน อืม อ่า อ้าว อ่า เช็ด ดึงขึ้นมา ปึ๊บเอาอีกที เอาละ ปึ๊บดึงขึ้นมา เอามีไหม
เต็มเป๊ะเลย
หมุน หมุนซ้ายขวา อ่า
อ่า อันนี้ อันนี้อันนี้คือเห็นไหมฮะ
นี่วิธี
จะมีคราบน้ำมันขึ้นมาเห็นไหมอ่า
อ่าเห็นไหมหมุน
เห็นไหมอันเนี้ย อ่ะหมุนดู
หมุนอีกข้างเหมือนกันไหม
เหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่าเหมือนกันแสดงว่าตรงตรงก็คือน้ำมัน
ตรง
หนึ่ง
ปกติโอเค
ปกติ
ไม่ลด
อ่า
อยู่
จะ
ไม่ทุบไม่ยุบอ่า
แล้ววิธีการดูครับดูยังไง มันมีสองขีด เอาขีดไหนเป็นหลัก
อ่า
ขีด
อ่า
อย่าให้
หนึ่งนะ
ขีดขีดสอง
อย่าให้ลด อย่าให้ลดเกินขีดนี้นะครับ มันจะมีขีดเห็นไหมมันจะมีจุด
อ่า อ่า
กลมๆอยู่
สองจุด
อย่าให้ลดและก็อย่าให้เกินอันนี้คือ ให้พอดีตรงขีดนี้นี่ ขีดนี้ อ่าเกินมาก็ ไม่เป็นไรแต่อย่าให้เยอะเยอะมากอ่าและอย่าให้ลดเกินขีดนี้เห็นไหมมันจะมีขีดกลมๆมีกลมๆอยู่ เห็นไหมนี่กลมนี้กับกลมนี้ อันนี้คืออย่าให้มันล้นมาเยอะเกินแล้วก็อย่าให้น้อยจนถึงขีดนี้ ถ้าเกิดว่ามัน น้อยจนขีดนี้แสดงว่ารั่วเพราะนั้นต้อง เติมเติมน้ำมันเครื่องอ่า อ่าต่อไป
เช็ค
ต่อไปอะไรครับ
ต่อไปน้ำมัน power
อ่าต่อไปน้ำมัน power
น้ำมัน power น้ำมันเบรก
น้ำมัน power เปิดน้ำมัน power ดู เปิดดูเอาละ อ้าวเช็ดดูดิ
อืม
ดิ
เช็ดดูอ่าต้องเช็ดนะเช็ดก่อนแล้วค่อย ค่อยค่อยนี่อ่า
น้ำมัน power
อ้าวเปิดขึ้น เอาละดูดิ
มี
มี
เน้นอย่าไปกลับอย่างนี้ลูกเวลาเช็คหนูอย่าไปกลับอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่ากลับพันเนี้ยขึ้นมาเนี่ยน้ำมันมันจะย้อนมาแล้วมันจะเช็คไม่รู้เรื่องเห็นไหมมันจะย้อนมาเห็นไหมเอาเช็ดใหม่ อืม อย่าไปอย่าไปหงายอย่าไปหงายพันนี้ ต้องแบบนี้
ไปแล้วก็ยกขึ้น
อ่า อันนี้นี่คือวิธีเช็คที่ถูกต้อง
เหลือแค่เหลือแค่นี้
เต็มเปี้ย
อ่าเหลือแค่นี้แสดงว่าน้ำมัน power
เต็ม
เต็ม
หมดครับนี่มันต้องเช็คให้ถึงตรงนี้
หมดเลย
นี่ นี่ เห็นไหม แสดงว่าน้ำมัน power น้อย อ่า ต้องเติมหน่อยอ่าต้องเติมอีกนิดนึงอันนี้ต้องเติมอีกนิดนึงนะ
อีกหน่อยเดียว
อ่าอันนี้พอพอได้แต่ต้องเติมอีกหน่อยอ่าโอเคไม่เป็นไร
ต่อไปน้ำมันเบรก
พอใช้ได้อ่าต่อไปน้ำมันเบรก <coughs> อ่าน้ำมันเบรกมี
เต็มปะ
เพราะเบรกพึ่งใส่ผ้าเบรกใหม่มา อ่า
อันนี้คือ
มันจะมีที่ขีดที่ขีดของมันนี่เช็คมันจะมีที่ขีดนี่เนนดูดูให้ดูก่อน เนี่ยขีดเนี่ยมันจะมีขีดของมันเนี่ยเห็นไหม
ใช่
ให้อยู่ไอ้ตรงเนี้ยถ้าปั๊บเป็นผ้าเบรกใหม่ ถ้าเป็นผ้าเบรกใหม่เนี่ยดูนะนี่ถ้าเป็นผ้าเบรกใหม่น้ำมันจะต้องอยู่ตรงนี้
อืม
ถ้าลดลงไปไม่ต้องตกใจ ให้เราไปเช็คดูว่ามันมีรั่วไหมถ้าลดลงไปนะเช็คดูว่ามีรั่วไหมถ้ามีรั่ว ถ้ามีรั่วเนี่ย แสดงว่า ต้อง หาวิธีไปหาช่าง เพื่อที่จะซ่อมไม่ให้มันรั่วนะแต่ถ้าเกิดมันไม่รั่วแต่มันลดแสดงว่าเบรกของเราเนี่ยหมดแล้วเริ่มหมดแล้วถ้ามันน้ำมันมันลดนะถ้ามันมันลดโอเคอันนี้เช็คหมดแล้วนะเช็คหมดทุกอย่างแล้วทีนี้เครื่องยนต์เครื่องยนต์เครื่องยนต์นี้มันเป็นเครื่องยนต์หกสูบนะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเป็นเครื่องยนต์
สองจี
อ่า สองเจ
จี
โอ้โหรู้ได้ไงอะรู้ได้ไงเนี่ย
เป็น เป็นเครื่องยนต์อะไรเบนซินเป็นเครื่องยนต์เบนซินแต่ว่าเราติดอุปกรณ์เสริมก็คือติดแก๊สช่วงนี้น้ำมันแพงติดแก๊สนะแก๊สมีหน้าที่จุดระเบิดแทนน้ำมันอ่ามีน้ำมันมีน้ำมันแต่ว่ามันกินน้ำมันเยอะก็ต้องใช้แก๊สเพื่อไม่ให้มันกินน้ำมันนะแล้วก็ประหยัด
ใช่ ใช่
มานี่
ธรรมดาเราขี่รถอะไรครับ
มอไซค์
มอไซค์ครับ
อ่าขี่จะมอไซค์รู้จักมอไซค์นี่รู้เรียนรู้รถคันใหญ่เหมือนกันน้ำมันแพงไงติดแก๊สนะอ่า
อ่า อันนี้
มอไซค์ติดแก๊สเราได้เอฟอะก็บอกว่าไซค์ติดแก๊สแล้ว
รถนี้ นะครับ มี ตัวนี้
ติดข้างหลังลอย
ก็คือจานจ่ายอันนี้เป็นกะลาอันนี้เป็นจานจ่ายจานจ่ายก็จะทำการ
กำลังไม่เอาลงจากรถเลยพระอาจารย์
สั่งการจุดระเบิดลูกสูบทั้งหกสูบเนี้ย
เอาไหม
อืมว่า
ลูกสูบทั้งหกเนี้ยให้มันทำงานนะครับลูกสูบทั้งหกเนี้ยทำงานตามกล่อง อี ซี ยู กล่อง อี ซี ยู อยู่ตรงนี้นี่กล่อง อี ซี ยู นี่จะมีกล่อง อี ซี ยู นี่คือกล่อง อี ซี ยู เป็นสมองของเครื่องยนต์ถ้าเกิดเครื่องยนต์ไม่มีกล่องนี้จะสตาร์ทไม่ติดเลย
อืม
นะครับจะสตาร์ทไม่ติดอันนี้คือกล่อง อี ซี ยู ทำงานอะไรทำงานโดยสั่งไฟให้ไปจ่ายตามจุดระเบิดของเครื่องเครื่องจะส่งกระแสไฟมาแล้วกระแสไฟนี้จะส่งไปยังลูกสูบแต่ละลูกสูบก็คือจานจ่ายตรงนี้นี่
แล้วไม่มี
ผ่านเข้าไฟตรงนี้เพื่อที่จะจ่ายไฟไปยังลูกสูบแต่ละลูกสูบจะทำงานไม่เหมือนกัน
พระอาจารย์ครับไม่มีแบตเหรอ
มีแบตครับแบตแบตจะอยู่ในรถอ่าแบตแบตเตอรี่ทำงานอะไรแบตเตอรี่ทำงานยังไง
มี ไฟ
แบตเตอรี่ทำงานยังไง
ไฟ ไฟไฟครับฟ้า
อ่าหนึ่งแบตเตอรี่มีหน้าที่ในการสั่งกระแสไฟเพื่อที่จะมา
ช็อต
ที่จานจ่าย
ช็อตเดี๋ยวมาช็อตเหรอครับ
อ่ามาช็อตนั่นแหละมาช็อตที่จานจ่าย
เออเออเออ
อ่าเนี่ยมันจะสั่งไฟมานี่นี่สายไฟนี้มีทั้งหมดสี่เส้นหนึ่งสายดินสายสัญญาณสายไฟ แล้วก็สายสัญญาณกลับ จะมี อันนี้คือสายสัญญาณเส้นสีขาวนี่เป็นสายสัญญาณ สายสัญญาณเป็นอะไรที่มาจากกล่องครับ สายสัญญาณนี้มาจากกล่อง พอมาจากกล่องปุ๊บมันจะสั่งการไปที่ จานจ่าย ไฟนี้จะเข้าที่จานจ่ายปุ๊บจานจ่ายก็จะแปลงกระแสไฟ จาก สิบสอง โวลต์ เป็นกระแสไฟที่สูงขึ้นเพื่อที่จะไปจุดระเบิดหัวเทียนเห็นไหมแล้วก็จะมีกระแสไฟกลับ นะจะมีแสไฟกลับเพื่อที่จะมากล่องสั่งการให้ลูกสูบทำงานลูกต่อไปลูกต่อไป มันจะทำงาน ทีละ
หนึ่ง
ทีละสูบทีละสูบทีละสูบไป มันจะทำงานไม่เหมือนกันนะและสายดินนี่คือมีหน้าที่ทำอะไร
สอง
สายดินมีหน้าที่ทำอะไร มีหน้าที่เพื่อให้ไฟ ไม่ ย้อนกลับ นะครับ สายกาว สายกาวเรียกสายกาว สายดินอันเดียวกันนะครับ ดินนี้ เราจะต่อจะเห็นว่ามันจะมีเห็นไหมเห็นไหมมันจะพ่วงกับตัวถังรถบ้าง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นแหละตรงที่จับสายกี้นี่เนี่ยนี่คือสายดิน โอ้ทำไมมันมาขันไว้กับรถอ่ะ เพราะว่าให้กระแสไฟเนี่ย มัน
มันเชื่อมต่อเลย
อ่าเชื่อมเพื่อเป็นสายดินไม่ให้สายไฟมันย้อนมาที่ไฟที่แบตเตอรี่ อ่าจะมีที่ ตัวถังหนึ่งแล้วก็จะมีที่ตัวเครื่องตัวเครื่องจะอยู่ตรงนี้นี่ตัวเครื่องจะอยู่ตรงนี้จะอยู่กับติดกับเครื่องกับตัวถังเหมือนกันอ่าต่อไป
จะถามอะไรเพิ่มเติมไหมเนนอยากจะรู้ตรงไหน
มีอะไร มีอะไรไหม
อยากจะรู้อ่ะอันนี้อัน
หัวเทียนอยู่ตรงไหน
หัวเทียนอยู่ตรงนี้ลูกเนี่ยนะหัวเทียนจะมีทั้งหมดหกหัว
ไหน โอ้
นะหัวเทียนมีหกหัว
เนี่ยที่เหยียบคันเร่ง นี่หัวเทียนหกหัว
อ่านี่คือคันเร่ง
คันเร่ง
คันเร่งเป็นคันเร่งสายอันนี้เป็นคันเร่งสายแบบโบราณเป็นคันเร่งสาย นะเป็นคันเร่งสาย
อันนี้คืออะไรเหรอ
อ่า อันนี้ก็คือ
กองกอง
กรองกรองนี่ทำหน้าที่ในการกรองอากาศเพื่อให้มันเข้าไปจุดระเบิด
ลมเข้าไปในจุดระเบิด
อ่าลมไปจุดระเบิด มันมีหน้าที่ ดูด
สายลม
นะครับ
แล้วอันนี้คืออะไรล่ะ
ดูดเข้าไป
อันนี้คืออะไร
นะอันนี้ก็คือโซลินอยด์แก๊ส โซลินอยด์แก๊สก็คือเป็นตัวตัดไม่ให้แก๊ส มันเข้าไปเกินมันจะสั่งการเปิดปิดตัวเปิดปิดแก๊สนะเวลาเราดับเครื่องปุ๊บ
มอเตอร์
ตัวนี้มันก็จะตัดแป๊ะอ่า
อุ้ย
ไม่ให้แก๊สมันหมุนตลอดเวลาถ้าแก๊สหมุนตลอดเวลาปุ๊บมันจะดับอ่ามันจะดับ
นี่ดู อันนี้เหรอ
เออ อันนี้ก็คือสายหัวเทียน สายหัวเทียนออกมาจากจานจ่าย อันนี้